เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระมาแล้วฝนตกด้วยฮะพายุเข้า
น่าจะตูมได้เลย
พายุเข้านะครับ
มานะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง ภะลัง
อ่าพี่น้องพายุเข้าแล้วฝนตกโปรยปรายแต่เช้าเลยนะครับ
ลูกมันสุกร้อยหางมันอวยชัดเออ
ពី ស្រែទៅ
มันยั่วชัดออยตู
គឺโอ้ยទៅเรียนបានទៅ
อ่า อันนี้ก็พายุเข้าเดี๋ยวกลองเปียกนะ <laughs> อ่าก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศเพราะว่าวันนี้อีสานใต้ พายุเข้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลศรีสะเกษนะช่วงนี้ก็ พายุมาจากประเทศจีนอิทธิพลความกดดัน หลังจากที่พัดผ่านมาทางเวียดนามตอนกลางแล้วนะฮะตอนนี้เข้าถึงไทยแล้วนะฮะ <coughs> เมื่อวานนี้ก็ตกมาแบบเทจากเลยนะแต่ตกไม่นาน ตกมาประมาณสิบนาทีแต่ว่าตกแรงมากนะครับเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ ผลพวงพายุมาถึงแล้ว เมื่อพายุมาถึงแล้วต่อไปนะฮะก็ต้องเตรียมรับ น้ำจะทะลักไหลมาข้าวกำลังขึ้นไม่รู้จะล้มระเนระนาดหรือเปล่านะพี่น้องนะฮะสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ